อ่าวันนี้เราจะมาขึ้นในหน่วยที่ เจ็ดนะคะ ในเรื่องของ การเขียนประเภทต่างๆนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรบ้าง นะ มันจะมีในเรื่องของการเขียนสรุปความ การเขียนอธิบายนะคะ การเขียนบรรยาย นะคะสามแบบสามอย่าง ด้วยกัน เรามาดูอันแรกนะ การเขียนสรุปความอ่าการเขียนสรุปความเนี่ยก็จะหมายถึงการจับใจความสำคัญหรือสาระสำคัญจากสารนะผ่านทักษะการฟัง การดูหรือการอ่านให้ครบถ้วน จากนั้นเราจะนำมาเรียบเรียงใหม่ โดยใช้สำนวนภาษาของตนเอง ด้วยข้อความที่สั้นกระทัดรัดและก็ชัดเจน การเขียนสรุปความนะคะจากการฟัง การดูหรือการอ่านในแต่ละครั้งเนี่ยผู้รับสารควรจะต้องจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟัง ดูหรืออ่านให้ได้ โดยต้องรู้ว่าผู้รับสารต้องการสื่อสารอะไร เป็นประเด็นสำคัญ และอะไรคือประเด็นรอง ซึ่งขยายความประเด็นสำคัญนั้นๆเนี่ย ที่จะให้ได้สามารถสรุปเนื้อหาที่ฟังดูหรืออ่านได้นั่นเองนะคะ ขั้นตอนของการฟัง ดูอ่านเพื่อสรุปมีดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งขั้นแรกเนี่ย ฟังดูหรืออ่าน นะฟังดูหรืออ่านให้เข้าใจอย่างน้อยสองรอบนะคะเพื่อให้ได้แนวคิดหรือสาระสำคัญของสารนั้น นะคะข้อที่สอง ขั้นคิด อ่าขั้นคิดเนี่ยให้คิดต่อไปว่าประเด็นสำคัญของเรื่องเนี่ย มีความสัมพันธ์กับสิ่งใดบ้าง แล้วก็ให้จดนะคะจดไว้เป็นข้อความสั้นๆอ่าจากนั้นคิดวิธีที่จะเขียนสรุปความให้สั้นกระทัดรัดแล้วก็ชัดเจนอันนี้ขั้นที่สอง ต่อมาขั้นที่สามนะคะขั้นลงมือเขียนสรุปความ ก็คือนำแนวความคิดหรือสาระสำคัญของเรื่องเนี่ยมาเขียนและเรียบเรียงใหม่ โดยใช้สำนวนภาษาของตนเอง นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นภาษาที่ดี ขัดเกลาและเรียบเรียงร่างข้อความนะคะที่สรุปเนี่ยให้เป็นภาษาที่ดีสื่อความหมายได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง นะคะ อันนี้คือสำคัญของการเขียนสรุปความ อืม ขั้นแรกมาดูการสรุปความนะคะวิธีการสรุปความ ขั้นแรกขั้นฟังดูและอ่าน นะคะแล้วก็คิดจับแนวความคิดได้ดังนี้ก็คือ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในหนังสือ เด็กๆลองดูในในหนังสือนะคะ มันจะอยู่ในหน้าที่ ร้อยสิบสอง อ่าหน้าที่อ่าไม่ใช่ร้อยสิบสองนะคะผู้ผิดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะเขาจะมีบทความมาให้ เปิดหนังสือตามเลยนะคะ เปิดหนังสือตามหน้าที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง นะทีเนี้ย เขาก็จะสรุปความมาดังนี้นะขั้นฟังดูอ่านเขาจับแนวความคิดได้ดังนี้ก็คือในเรื่องของการหาเงินนะคะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาเรียนของลูกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอพ่อแม่ต้องเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยอันนั้นเนี่ยนับจึงเป็นการให้การศึกษาที่ถูกต้องอันนี้เขาสรุปมาแล้วนะคะ สรุปมาแล้วทีนี้ขั้นเขียน เมื่อเราฟังดูอ่านแล้วผู้เขียนจะต้องจดข้อความสั้นๆ ไว้ช่วยจำอ่ะมีอะไรบ้างที่เขาจด อันแรกก็คือเป็นในเรื่องของการศึกษานะคะการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะพ่อแม่หาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาให้กับลูก พ่อแม่เสียสละและควรยกย่อง สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ต้องประกอบด้วยความรู้และคุณธรรม นะคะ รักลูกต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกด้วย นะอันนี้คือขั้นเขียน ทีนี้ต่อไปมาดูขั้นต่อไปนะคะขั้นที่เราจะเอาข้อความที่บันทึกไว้เนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ อ่า อ่าเขามาเรียบเรียงใหม่ดังนี้นะคะพอเขาอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเขามาสรุป พอเขามาสรุปเขาก็จะสรุปได้ดังนี้อ่าก็คือ คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ต้องมีการศึกษาและคุณธรรมประกอบกัน เนื่องจากการศึกษาเนี่ยสามารถทำให้คนเก่งขึ้นได้ แต่การจะเป็นคนดีได้นั้นต้องอาศัยคุณธรรม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ดังนั้นหน้าที่ของผู้ที่เป็นพ่อและแม่ จึงไม่ใช่แค่เพียงให้การศึกษาเท่านั้น หากต้องเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติให้กับลูกด้วยอันนี้เขาก็เอามาสรุป ได้ดังนี้นะคะนี่คือการสรุป อ่ะ โอเคนะคะ ต่อมา การเขียนอธิบาย การเขียนอธิบายเนี่ยเป็นการเขียนประเภทหนึ่งที่นิยมใช้เขียนสื่อสารในชีวิตประจำวัน นะคะเนื่องจากช่วยขยายความให้ผู้อ่าน อ่านสารได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง การเขียนอธิบายจึงต้องเน้นความถูกต้องและชัดเจน เพื่อให้สื่อสารกันได้เข้าใจ นะคะนี่คือการเขียนอธิบาย ความหมายของการเขียนอธิบาย การเขียนอธิบายเนี่ย หมายถึงลักษณะการเขียนเนื้อความ ให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจ นะคะ และรับรู้สารในเนื้อความนั้นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน และถูกต้อง เช่น การอธิบายวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ การอธิบายขั้นตอนการทำอาหาร อ่า อย่างที่เราได้เรียนกันวันนั้นน่ะ ครูได้เห็นอยู่นะคะ การอธิบายการดูแลรักษารถยนต์ การหรือการอธิบายเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งเป็นต้น นะ รูปแบบหรือลักษณะของการเขียนอธิบายประเภทต่างๆ อ่ะ มีอะไรบ้าง อันแรก การเขียนอธิบายแบบลำดับขั้นตอนนะคะ ก็คือลักษณะของการเขียนที่แสดงขั้นตอนไปเป็นลำดับเนาะ อ่า อย่างเช่น วิธีการทำไข่ตุ๋นจะต้องทำยังไง ตอกไข่ไข่ไก่ใส่ถ้วยหนึ่งถึงสองฟอง ตีให้แตก จากนั้นเติมอะไรบ้างหมู เติมผัก เติมอะไรเงี้ย นะ นี่ก็อธิบายเป็นขั้นตอนนะคะ อันที่สอง อ่ะ อันที่สองนะคะ อันที่สองเป็นการเขียนอธิบายด้วยการให้นิยามหรือคำจำกัดความ นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการเขียนที่ให้ความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการอธิบายคำศัพท์ หรือคำศัพท์ทางวิชาการ นะ คำศัพท์นี้มันแปลว่าอะไร คำศัพท์นี้คำนิยามของคำศัพท์นี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันที่สาม การเขียนอธิบายด้วยการยกตัวอย่าง นะคะ ก็คือ ลักษณะการเขียนที่มีการให้ความรู้บางอย่างนะคะ แต่การจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายนั่นแหละ คือจำเป็นต้องอาศัยการยกตัวอย่างนั่นแหละเนาะ อันนี้คือการเขียนอธิบายการยกตัวอย่าง ข้อที่สี่ การเขียนอธิบายด้วยการเปรียบเทียบ ก็คือมีการชี้ให้เห็นว่าความเหมือนความต่างนะคะ เปรียบเทียบผลดีผลเสียอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการเขียนอธิบายด้วยการเปรียบเทียบ สุดท้ายอันที่ห้า การอธิบายโดยใช้เหตุผล ก็คือเป็นลักษณะการเขียนที่วิเคราะห์ให้เห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรเป็นสาเหตุ อะไรเป็นผลลัพธ์ หรือผลที่เกิดขึ้นมานั้นเกิดจากสาเหตุใดนะคะ ทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น อันนี้คือความหมายของการเขียนอธิบาย ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของหลักการเขียนอธิบาย หลักการเขียนอธิบายมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูกัน ก็จะมีอยู่สี่หลักนะคะ สี่หลักด้วยกัน ไม่ใช่ห้าหลัก ขอโทษนะคะ มีห้าหลัก หลักที่หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายในการเขียนนะคะ เราจะต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าจะเขียนอธิบายเรื่องอะไร และผู้อ่านจะได้ประโยชน์อะไรจากการเขียนอธิบายครั้งนี้ นะคะ ข้อที่สอง เราจะต้องเตรียมเนื้อเรื่อง ผู้อธิบายจะต้องวางโครงเรื่องของการเขียนให้ชัดเจนก่อนนะคะ จึงจะทำให้ง่ายต่อการเขียน เขียนโครงเรื่องมาเป็นข้อๆนะคะ อันที่สามเตรียมข้อมูลในการเขียนนะคะด้วยการศึกษาค้นคว้าให้ละเอียดนะจากแหล่งข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นหนังสืออินเทอร์เน็ตอะไรที่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ เตรียมข้อมูลมาเพื่อการเขียนก่อน อันที่สี่เลือกลักษณะหรือกลวิธีในการเขียนให้เหมาะสม นะคะ กลวิธีในการเขียนเราจะเขียนยังไงถ้าจะเขียนเป็นกลอนจะเขียนเป็นร้อยแก้วเป็นร้อยกลองอย่างเงี้ยค่ะ และหลักที่ห้านะคะ เขียนด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา นี่คือหลักการเขียนอธิบาย นะคะ ต่อมาการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยายนี่ก็หมายถึงลักษณะของการเขียนเนื้อความด้วยการบอกเล่าเรื่องราว ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกัน โดยให้ผู้อ่านเข้าใจความเป็นมาว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไร เสมือนกับว่าผู้อ่านเนี่ยร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย เช่นการเขียนเล่าเรื่องนะคะ เขียนบันทึกต่างๆ เขียนบทความวิชาการ นะ นี่คือการเขียนบรรยายนะ เรามาดูหลักการเขียนบรรยาย มีอะไรบ้าง อ่า หลักการเขียนบรรยายจะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ หนึ่ง เลือกเรื่องก่อน นะ เลือกเรื่องและกำหนดขอบเขตของเรื่องในการเขียนแต่ละครั้ง ผู้บรรยายควรเลือกเรื่องและกำหนดขอบเขตของเรื่องในการเขียนแต่ละครั้งก่อน นะ ก็ต้องเลือกเรื่องก่อน เอ๊ะวันนี้จะเขียนเรื่อง จะเขียนบรรยายเรื่องอะไรดีนะ เนี่ยเราต้องไปเลือกเรื่องมาก่อน นะคะ อันที่สอง วางโครงเรื่อง ผู้บรรยายเนี่ยควรจะลำดับความสำคัญในการเขียนเรื่องนั้นๆให้ชัดเจนว่า ลำดับเหตุการณ์เป็นไปตามเวลาหรือตามความสำคัญ อันไหนมาก่อน นะคะ และอันที่สาม เรียบเรียงเรื่องราวด้วยภาษาที่กระทัดรัดชัดเจน ได้ใจความสำคัญถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา อันนี้คือการหลักการเขียนบรรยายนะคะ จบแล้วนะคะ ทีนี้ จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ สรุปให้อีกทีหนึ่งก็คือ หลักการเขียนสรุปความเนี่ย เป็นการนำเรื่องราวที่ได้จากการฟังการดู หรือการอ่านมาสรุปสาระหรือใจความสำคัญของเรื่องราวนั้นๆด้วยภาษาของตัวเราเองนะคะ ส่วนการเขียนอธิบายจะเป็นเรื่องของการเขียน การการเขียนที่ให้รายละเอียดปลีกย่อยนะคะในในข้อความในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือการเขียนอธิบาย ส่วนการเขียนการเขียนบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ให้เห็นภาพเหตุการณ์หรือสิ่งที่เราเนี่ยทำให้เราติดตามนะ ติดตามได้ตลอดทั้งเรื่องเลย อันนี้คือสรุป นะคะ จบแล้ว นิดเดียววันนี้